เอ็นดูความน่ารักน้องไซลาส ที่แม่ดิวอริสราและพ่อเซบาสเตียน พาลูกนั่งรถชมวิวในมาเลเซีย หลังจากที่ครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ไต้หวัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อเซบาสเตียนลี แต่ก็ได้เดินทางไปกลับไทยตลอด ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมดิวอริสราได้โพสต์ภาพครอบครัวไปเที่ยวมาเลเซีย พร้อมแคปชั่น แซวลูกชายน้องไซลาส ต้าวก้อนมาแล้วจ้า ไปไหนกัน ไม่ไหวบอกไหว หลังจากที่ดิวอริสราได้โพสต์ออกไป บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์น้องไซลาสกันเป็นแถว ไซลาสสู้ๆ เอ็นดูน้องมาก ต้าวก้อนน่ารักผุดๆ แก้มแดงมาก สุดหล่อ